ตัวนี้เป็นนกพะเนียดของผม ดั้งเดิม เชลยเกือบร้อย ส่งไปให้พี่ ทางสุรินทร์เล่น ฟรีๆไปเลยครับตัวนี้ ถูกใจแกมาก ให้คำปรึกษาเรื่อง YouTube ผมมาตลอดเลย ผมเล่นไม่ใช่เป็น YouTube ได้มาเล่นเป็นกับแก วันนี้ถือโอกาสตอบแทนส่ง นกพะเนียดไปให้แก เล่นสักตัว มิตรภาพ ไร้พรมแดนครับผม ผมพูดกลางไม่ค่อยถนัด คอยติดตามผลงานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะแจ้งให้ว่าไปอยู่ซุ้มไหนนะครับ ให้พี่ไปเล่นฟรีๆเลย ถูกใจมาก ผมถามหลายคนเมื่อก่อนทาง YouTube ไม่เคยมีใครบอก ว่าสมัครยังไงเล่นยังไง มีพี่แกมาแนะนำให้ผมตลอดเลย ขอบคุณน้องมากครับผม รอรับได้เลยครับ